สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวคำมีกันเช่นเคยนะครับมื้อนี้ก็ สิมา บอกข้อดีในการเลี้ยงงัวนะครับเนาะการ เฮาเลี้ยงงัวนี่ก็มีข้อดีนะครับไม่ว่าจะเป็นขายงัวหรือว่าขายอีหยัง ที่เกี่ยวกับงัวนะครับมื้อนี้ก็มีอีก รายได้หนึ่งนะครับผมเนาะที่การเลี้ยงงัวทุกคนต้องมีนะครับผมเนาะคือการขายขี้งัวนะครับ ขายขี้งัวเพื่อไปเป็นปุ๋ยนะครับผมเนาะเป็นปุ๋ย แล้วก็ซื้อไปใส่ผักใส่สวนใส่ไร่ใส่นาได้ครับ สำหรับขี้งัวนะครับผมเนาะของน้องบ่าวก็ เฮ็ดไว้คือกันนะครับผมเนาะ จะพาไปเบิ่งนะครับ
ปูดปวด
อ๋อ
สิไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก
ต้องเฮ็ดปุ๋ยหมัก
ต้นไม้ต้นไหลนะฝนตกตัวหอดยามฝนมันก็เปียก ปีกายก็เฮ็ดไว้ที่ไปใส่ของ
ใส่พริกใส่สวนผักใส่หยัง
ใส่ได้มาสุอย่างอะต้นไม้ต้นไหล เปียหมดเลยนี่มันฮอดยามฝนมา หดน้ำเองได้
นี่ถือว่าหนาอยู่เด้นี่เนาะ ได้หลายเติบอยู่เด้นี่ ยาแล้วก็หด EM ไว้
น้ำหมักที่ถัง งั้น
หดก็สิเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพไปซั่นตัวเนาะ
แต่มันเปีย
ครับก็เป็นปุ๋ยหมัก ปิดไว้ก็เปื่อยแล้วก็เป็นน้ำเป็นปุ๋ยหมักครับปุ๋ยหมักชีวภาพเราไว้ใส่น้ำให้น้ำหน้าน้ำสวนครับน้ำ ผัก <coughs> ผักนางอ่างหญ้าของเฮานั่นแหละครับ ที่ไว้ถ้า กินครับผมเนาะบ่ค่อยปลอดสารเคมีนะครับผมเนาะบ่มีสารพิษตกค้างเกี่ยวกับ ผักหญ้าเฮาที่ใส่กับ ใส่กินภายในครัวเรือนนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็นขี้นะครับขี้ที่เราเอามาตากนะครับ อันนี้ตากได้ประมาณสัก3แดดแล้วครับ นะครับที่บ่มีแนวอื่นผสมเลยครับผมเนาะมีแต่ปุ๋ยขี้งัวล้วนๆนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นใหม่ๆเลยครับสดๆเลยน่าจะมาจากมื้อคืนนี่นะครับมื้อคืนนี้นะครับสดๆเลย นะครับ ก็ตากไว้ประมาณสัก3แดด4แดดครับ นั่นก็จะเป็นปุ๋ยขี้งัวนะครับ บ่ได้ผสมแกลบผสมห้ำบ่ได้ผสมอีหยังเลยครับ คือเป็น สดๆเลยครับผมเนาะเป็นปุ๋ยแท้ๆนะครับ สามารถขายได้นะครับ นี่ครับ เอาไว้ใส่ หน้าใส่ไร่ใส่สวนนะครับผมเนาะเป็นปุ๋ยที่ ใส่ได้คือกันครับเป็นปุ๋ยที่ ปลอดสารพิษว่าซั่นเถาะนะครับเนาะ นี่ก็คือนะครับผมเนาะ ที่เราตากไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตากไว้เรียบร้อยแล้วเราก็ เตรียมส่งให้กับ ลูกค้าครับผู้เขาเจ้ามาติดต่อไว้นะครับ ผู้ที่เขาเจ้าที่มา รับซื้อไปใส่ไร่ใส่สวนไปใส่อ้อยใส่มันใส่ได้ทุกอย่างครับผมเนาะ ก็ถือว่าเป็นปุ๋ย ที่ เป็นปุ๋ย ขี้งัวบ้านเฮาครับผมเนาะที่บ่ได้ซื้อตามท้องตลาดนะครับเป็นปุ๋ยเคมีนะครับผมเนาะ นะครับ นี่นะครับ อันก็แม่นครับ ก็ได้หลายสอบอยู่ครับ ส่วนราคานะครับก็ ส่วนราคาก็เป็นกันเองนะครับผมเนาะบ่ได้ขายแพงนะครับ ส่วนลูกค้าที่เขาจะซื้อประจำเขาก็ขายอยู่3 สอบ 100ครับ3 สอบ 100 บาท นะครับ3 สอบ 100 บาทนะครับที่เขาจะซื้อประจำนะครับผมเนาะถ้าขาจรถ้าจะมาซื้อก็ขายสอบละประมาณ50 บาทครับ55 บาทก็ค่าสอบน้ำ5 บาทนะครับเนาะ นะครับบ่แพงนะครับสำหรับนี่ เป็นปุ๋ยที่เราไปสามารถใส่พืชใส่ พืชไร่พืชสวนเขาได้แบบสบายๆเลยครับ บ่ต้องกลัวสารพิษตกค้างนะครับ อันนี้สามแดดหรอบ่นะครับ
อืมตามแดดแล้ว
นี่ครับสามแดดสามแดดก็กู้นะครับ
เก็บมื้ออื่นก็สิได้แล้ว
เอาน้อยๆนี่ก็มากวน
วันจั่งซี้แล้ว
ไปยำผักยำหยังก็ไปนั่นนั่น ประมาณสามแดดแล้วครับก็เก็บ ปีนี้เขาจะบ่ขึ้นราคาบ่
เพราะว่าก็สามสอบร้อยคือ
สามสอบร้อยคือเก่า ก็สามสอบร้อยคือเก่านะครับผมเนาะ นะครับก็เอาอย่างนี้มันขายง่ายๆครับบ่ขายยากนะครับเนาะนะครับ บ่ขึ้นราคาว่าซั่นนะครับ
บ่ขึ้นราคาคือ ปุ๋ยเคมีดอก
นะครับ <laughs> อันที่ขายได้แน่นอนครับขายบ่ยากนะครับบ่คือขายงัว
ขายบ่ยากเลยอยากได้เขามาเห็นเขาก็มาเอา
ครับ
มันเน่าเป็นพร้อม
นี่ก็คือนะครับผมเนาะของการขายขี้งัวนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรายได้นะครับรายได้เสริมเนาะนะครับจากการเลี้ยงงัวนะครับผมเนาะ ก็นอกเหนือจากการขายงัวแล้วนะครับผมเนาะเขาก็ขายขี้ไปนำนะครับผมเนาะพอได้เป็นอาชีพเสริมไปนะครับผมเนาะส่วนที่ เขาเก็บไว้ใส่ครับบ่ได้ไปเดือดร้อนผู้ใดนะครับผมเนาะบ่ได้ไปเดือดร้อนเรื่องปุ๋ยเคมีนะครับผมเนาะสำหรับผู้ใดต้องการที่เอาปุ๋ยไปใส่นาปุ๋ยหมักปุ๋ยอย่างที่ใส่พืชใส่ เกี่ยวกับการปลูกพืชปลูก ผักนะครับผมเนาะตัวนี้ก็ถือว่า เป็นตอบโจทย์ครับสำหรับการ ประหยัดต้นทุนนะครับผมเนาะเรื่องปุ๋ยนะครับผมเนาะบ่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีครับผมเนาะบ่ต้องพึ่งปุ๋ยเคมีเขาก็มี ปุ๋ยไว้ใส่สำหรับการดำรงชีวิตนะครับผมเนาะของเกษตรกรของเฮานะครับผมเนาะ นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผมเนาะสำหรับคนที่เขามาเบิ่งคลิปนะครับผมเนาะเขามากดไลค์นะครับผมเนาะเขามากดแชร์นะครับผมเนาะ มักกะไลค์ใช่กระแชร์ครับผมเนาะหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวคำมีของเฮาในเด้อครับเด้อนะครับผมเนาะ กับข้อดีของการเลี้ยงวัวนะครับผมเนาะหนึ่งอย่างเลยนะครับผมเนาะคือขายขี้วัวครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมเราพบพ้อกับบ่าวคำมีนะเพื่อนใหม่ในคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับวันนี้บ่าวคำมีไปแล้วครับสวัสดีครับ